อีหยังถั่วลิสงกินเบียร์ ถั่วลิสงกินเบียร์ซื้อไปรีวิวไหม ซื้อถูกคู่กว่า2ชิ้น20 บาท เหลือ15 บาทโอเคเดี๋ยวซื้อไปลองดูถั่วลิสงกินเบียร์ครับผม โอเคเพื่อนๆถั่วรสเบียร์ อีบ้าเอ้ยตกใจเลยเห็นตอนแรกกำลังจะหาถั่วมา กินกับนี่ไงเครื่องดื่มแล้วก็เราก็เอ้ย อะไรวะถั่วเขาช่องแต่ปกติถั่วเขาช่องอ่ะมันก็อร่อยมีกลิ่นหอมของเขานะ เดี๋ยวเรารีวิวแบบเร็วๆเลยมันเขาบอกว่ามันเคลือบกลิ่นเบียร์ คือซื้อตอนนี้มัน2ห่อ15 บาทปกติห่อ10 บาทใช่ไหมปริมาณสุทธิ30 กรัมเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน โอเคแกะซองแล้วเพื่อนๆเมื่อกี้ได้กลิ่นเบียร์ขึ้นมาเลยว่ะ กลิ่นเบียร์ขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องกินเหล้าหรอกต้องกินอันนี้เอา ลอง สวัสดีครับเพื่อนๆไปแบบเร็วๆได้จบคลิปนี่เอาออกมากิน <laughs> กินได้เลย เฮ้ยกินเบียร์ แปลกดีว่ะออกมีออกเปรี้ยวๆด้วยเบียร์ออกเปรี้ยวด้วย ให้เมียชิมหน่อย เมียเราต้องได้รับรู้ด้วยอะ ถั่วรสเบียร์
หนูกินไม่ได้ลูก
หน้าเนี่ย เด็กนี่อยากกินด้วยตลอดเลยอะ เป็นไงไม่กินเบียร์ปะ
อืม อืม อืมทำเหมือนเชียว
เป็นไง เหมือนไหม
อืม
ไอ้เหี้ยมันกลิ่นเบียร์เลยมีออกเปรี้ยวๆด้วย ดูเทพไปอยากกินด้วยว่ะ
กินเบียร์แล้วเกี้ย
นี่ดูเพื่อนๆดูอ่ะเมียเอาอีกไหม
ไม่หรอก
เมียไม่เอาอ่ะเมียบอกว่ามันเหมือนเบียร์ปกติเมียไม่กินเบียร์ใช่ป่ะ
ชอบ อืม
ดูส่วนผสมกันไหม โอ้โหเพื่อนๆตัวเล็กมากเลยว่ะ เอาเป็นว่าแม่งเหมือนที่เป่งเลยอ่ะใครอยากกินก็ลองดูนะ ไม่รู้มีแอลกอฮอล์ป่ะลองอ่านดู โอ้นี่ไงนี่ไง แป้งข้าวโพด มอลต์อะไรเนี่ย สารป้องกันการจับก้อนอะไรเนี่ยนี่ไงส่วนผสมเขาแต่เขาไม่ได้เขียนว่ามีเบียร์เลย เพื่อนๆเขาเขียนอยู่ว่าแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ กลิ่นเบียร์แสดงว่ากินแล้วไม่เมาแสดงว่ามีแอลกอฮอล์ว่ะ กลิ่นเบียร์ชัดๆแต่มันก็คงเป็นเหมือนแบบเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ แกอยากได้นะเหมือนแบบ อยากกินเบียร์บนรถขี่รถไปอย่างเงี้ย แต่ที่เปิดมาเจอตำรวจเจอด่านเฮ้ยกินเบียร์วะ ไม่ได้กินเลยครับผม โหกินเบียร์ออกจากปากขนาดนี้ เฮ้ยกินเหมือนจริง ลองดูนะฮะ รสเบียร์เขาช่อง กลิ่นเบียร์เหมือนจริงๆมีออกเปรี้ยวด้วย อยากกินลองไปหาซื้อดูซองละ10 บาทแต่ถ้าไปซื้อตอนนี้ก็2ห่อ15 บาทครับผมก็จบการรีวิวแค่นี้นะ บ๊ายบาย เมา <laughs> กินลิ้นกินเบียร์แล้วก็ตบเหล้า โอ้โหเมาตาย <laughs>